ยอดเลยอ่ะ สบายดี อยู่บ้านแถวนี้เหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะไปไหว้ปู่มณีโคตรแล้วจ้ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเขื่อนไซยบุรีนะคะ ปล่อยน้ำออกมา ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่
น้ำตกคอนพะเพ็ง
น้ำตกคอนพะเพ็งห่างจากตัวปากเซนี้เท่าไหร่อ่ะ
142 กิโล
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราแวะพักจุดตรงไหน แวะข้างทางมีร้านอะไร เดี๋ยวเราจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พี่สนของเรานะคะ
ครับอร่อย
เอาอ่อยอ่อยไหมคะ อร่อยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงที่หมายนะคะ น้ำตกคอนพะเพ็งนะคะ ข้างทางอะค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าอะค่ะ คนที่นี่ก็จะออกมา หาซื้ออาหารเช้านะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ทานข้าวที่โรงแรมแล้วเราจัดเต็มกันมาเนาะ แซ่บไหนดูปิ้งไก่ ไม้เท่าไหร่นี่
7,000
7,000ก็10 15ประมาณ14-15 บาทอะ นี่ไก่หรือหมู
หมู
เออ เลิศ
โอ้โห เดี๋ยวตอนแรกเด้อตอนแรกเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าแล้วนะคะ นี่มีป้ายบอกทาง ตลอดเส้นทางอะค่ะ ก็ ถนนก็จะขรุขระนิดหน่อย นี่เขาเขียนว่า
ทยาน
อุทยาน
น้ำ
น้ำตกคอนพะเพ็งนะคะก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะ น้ำตกคอนพะเพ็งค่ะ อันนี้เราเดินไปอีกไกลไหมอะผิง เดินไปไกลไหม
ก็ ไกลอยู่
ไกลอยู่เหรอ ไปงั้นอันนี้นะคะก็คือทางเข้า อันนี้จะเป็นร้านอะไรอะคะ ผิงกินอะไร
ไอติม
มีไอติมเหรอ อยากไอติมเหรอ
ไป
ชุดพื้นเมืองที่เนี่ยสวยมากเลย อันนี้เขาขายจ้า อันนี้200,000 200,000 กีบ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน เดี๋ยวเราไปที่น้ำตกก่อนเนาะ ผิงงั้นเป็นอะไร เป็นคาเฟ่เหรอ คาเฟ่ปะ
น่าจะ ใช่มั้ง
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
อ่านว่าอะไร นี่ไงร้านกาแฟ
กา กาแฟ
เออ
เฮือนบูฮาน กาแฟเรีย
กาแฟอะไรนะ
เรือน
กาแฟอะไร
เฮือนบูฮาน
เรือนอะไรนะ
บูฮานแปลว่าโบราณอ่ะ
อ๋อ กาแฟโบราณ กาแฟโบราณ ที่นี่อ่ะใครอยากจะทานกาแฟนะคะ มีทุกที่ เพราะที่นี่เป็นแหล่งปลูกกาแฟชั้นดี เอ๊ะ เราซื้อตั๋วตรงไหนอะ
ตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนนะคะ ไปซื้อตั๋วนะคะ
คุณหนึ่งเดี๋ยว
อันนี้ค่าตั๋วคนละเท่าไหร่คะ
คนละ45,000ค่ะ
คนละ 45,000
กีบ
กีบ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
เออ ค่าเยอะราคาหลายทั้งนอกมันก็สิถืออยู่100แต่ยันนี่ถือ120
120
120
โอเค <laughs> เนี่ยฮะคุณพี่คนสวย แล้วเราเดินไปทางไหนคะพี่ อ๋อ ด้านนี้นะคะ ไป ให้พิงพิง จัดการ เรื่องตั๋ว
ที่ 16 ผ่านแขวงอัตตปือและเซกองเข้าสู่แขวงจำปาสักก่อนจะเข้าถึงวัดพูเราจะพบกับตัวเมืองเล็กๆที่เงียบสงบแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่เลียบกับแม่น้ำโขงด้านทิศตะวันออกในอดีตเมืองนี้มีชื่อว่านครจำปานาคบุรีศรีที่เป็นแหล่งอารยธรรมของอาณาจักรล้านช้าง
อันนี้ก็จะ มีประวัติ อันนี้ก็จะมีประวัติบอก
มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์
อ๋ อ
ความเป็นมาของการก่อตั้งเมืองโบราณ และการสร้างปราสาทหินวัดภูจำปาสัก นครจำปานาค
อุ้ยตอนนี้ เสียงของน้ำตกแบบว่า กึกก้องมาก เสียงดังมาก ผิง
คะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะ คือผู้ช่วยกล้องของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาใช้บริการบริษัททัวร์ของบริษัทอะไรนะ อินโดจีน
อินโดจีน
เกตเวย์ Travel and Service นะคะ
เกตเวย์ทราเวลแอนด์เซอร์วิส
ถ้าเกิดใครอยากจะมาแบบ private นะคะ ก็น้องผิงผิงนี่แหละ จะเป็นช่างภาพตากล้องเป็นผู้ช่วยให้เราอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
นี่เราต้องไม่พลาดในการที่จะมากราบไหว้
ขันหมักเบงเด้อกราบไหว้บูชาเด้อ
อันนี้คือไหว้ปู่
มณีโคตร
มณีโคนี่แหละ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจจะมาไหว้อยู่แล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปไหว้ปู่คือหนูต้องไปตรงนู้นก่อนก็ได้ใช่ไหม ไปตรงนู้นก่อนแล้วขากลับหนูก็จะมา
ได้
ก็ ขอโชคขอลาภใช่ไหมที่เนี่ย
แม่น
นี่แหละปู่มณีโคตรอยู่ทางด้านหลังการนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นการจะพา ไปที่น้ำตกก่อนค่ะ นี่ น้ำตกคอนพะเพ็ง ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มา เพราะว่าตอนนี้การมาในช่วงหน้าฝนเนาะ เขื่อนไซยบุรีอ่ะเขาได้ระบายน้ำออกมา เนื่องจากว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ ส่งผลกระทบให้กับ จังหวัดทาง ประเทศไทยแล้วก็ทางลาวอะค่ะ ทางไทยก็คือตั้งแต่ ในช่วง นครพนมหนองคายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รับผลกระทบประชาชนที่อยู่บริเวณรอบ ตลิ่งอะค่ะ ของแม่น้ำโขงอะนะคะ ในส่วนของพื้นที่การเกษตรอะค่ะ แล้วก็จะได้รับความเสียหายนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวด้วยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ บรรยากาศรอบข้าง อันนี้คือแบบว่าน้ำเยอะมากอ่ะ พอน้ำเยอะแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นเกาะแก่งแล้วล่ะ เพราะปริมาณมันเยอะ ปริมาณน้ำมันเยอะจริงๆ สวัสดีค่ะ สบายดี นี่สาวนะคะ สาวลาว นี่นะคะ น้ำเยอะอ่ะ น้ำเยอะมากอ่ะ โอ้ย ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่น้ำตกคอนพะเพ็งแล้วนะคะ ที่เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของลาวใต้นะคะ มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากแบบนี้ค่ะ เป็นสิบกิโลเลยนะคะ น้ำตกก็จะมีลักษณะเป็นแก่งหินขนาดใหญ่อะค่ะ ขวางกั้นนะคะ เส้นทางการไหลของน้ำนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ ปะทะกัน เกิดเป็นสายน้ำที่เชี่ยวกราด เป็นพลังธรรมชาติที่ดุดันนะคะ พอที่จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากอะค่ะ เดี๋ยวจะซูมไปตรงนี้นะคะ โอ้ย ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเห็นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศลาวนะคะ ที่ประเทศลาวอะค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องของ ธรรมชาติ การท่องเที่ยวที่แบบว่าธรรมชาติ เราสามารถใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้เลยอะค่ะ เขาบอกว่าคำว่าคอนเนี่ย หมายถึงคำว่าแก่งหรือเกาะ พระเพ็งอะค่ะ ก็จะหมายถึงพระจันทร์วันเพ็ญ รวมแล้วก็คือแก่งพระจันทร์วันเพ็ญนะคะ วันที่การมาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็ตรงกับวัน ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ทำให้มีกระแสน้ำเชี่ยวกราก แล้วก็เวลาน้ำไปกระทบกับโขดหินเนี่ยนะ จะทำให้เสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณเลย แล้วก็น้ำตกที่เนี่ยก็จะมีแหล่งพันธุ์ปลาน้ำจืด อย่างเช่นพวกปลาค้อปลาบึกอะค่ะ เห็นความเชี่ยวไหมอะ ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ ห่างจาก ตัวปากเซมาค่ะ ประมาณ 140 กว่ากิโลเมตรนะคะ ใครอยากที่จะมาชมความยิ่งใหญ่แล้วก็ ความงดงามของน้ำตกนี้นะคะ ซึ่ง ที่นี่ค่ะได้ ฉายาว่าเป็นแองการา ในแองการาแห่งเอเชียนะคะ และที่สำคัญนะคะที่นี่ยังมี จุดหนึ่งอะค่ะที่เราสามารถไปกราบไหว้บูชาค่ะ ก็คือต้นปู่มณีโคตรอะค่ะสันนิษฐานว่าต้นปู่มณีโคตรอะคือ อยู่บริเวณนี้นี่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ย ได้ล้มตายแล้ว เนื่องจากว่า กระแสน้ำส่วนหนึ่ง แล้วก็อายุส่วนหนึ่ง แล้วก็รากของปู่มณีโคตรอะค่ะ ก็ไม่ได้ยึดกับพื้นดิน ก็จะยึดกับตัวเกาะแก่งตัวที่เป็นหินขนาดใหญ่ที่นี่อะค่ะ ด้วยกาลเวลาค่ะ ก็ทำให้ปู่มณีโคตรอะค่ะ ล้ม ลงโค่นลงทำให้ ทางการลาวอะค่ะ ก็ได้ มีการนำกู้ซากอะค่ะ แล้วก็นำขึ้นมาจัดงานสมโภชแล้วก็จัด องค์ปู่มณีโคตรอะค่ะ ที่เป็นซากต้นไม้อะค่ะ ไปไว้ที่ ที่นี่เขาจะเรียกว่าโลงแก้วอะค่ะ หรือไม่ก็ที่เป็นตู้กระจกในหอพิพิธภัณฑ์นะคะ น้ำตกคอนพะเพ็ง แล้วน้ำตกหลี่ผีอ่ะหลี่ผีก็อยู่โซนนู้นใช่ไหม โซนนู้นใช่ไหมโอ้ย แล้วตอนปกติอ่ะปกติตรงเนี้ยตรงนี้มันจะมีเหมือนแก่งหินมีอะไรโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าน้ำไม่เยอะนะ
ถ้าน้ำไม่เยอะก็จะสวยกว่านี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบประมาณว่า
ครับผม น้ำเยอะ
น้ำมันสูงที่เขาปล่อยน้ำมาจากเขื่อนไซยบุรี เห็นว่าจะปล่อยมาอีก2เขื่อนนะ <laughs> โอ้ย แต่ตรงนั้นน่ะเราไม่เห็นน่ะนู่นน่ะฝั่งโซนนั้นน่ะนั่นน่ะโซนนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะน่ากลัว เมื่อก่อนนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะน่ากลัว ความสูงตรงนั้นน่ะประมาณ10เป็น10 เมตรได้ไหม เป็น10 เมตรเลยนะตรงนั้นน่ะ
นี่เลยนะ
เนี่ยตรงนี้ก็ประมาณตรงนี้ก็ประมาณความสูงประมาณ21 เมตรอ่ะ อันนี้คือจะไปที่จุดชมวิวใช่ไหมโอเคค่ะ เรากำลังจะนั่งรถกอล์ฟนะคะ ไปที่จุดชมวิว เมื่อสักครู่นี้เราเห็นว่ามันแบบมันดูแบบตื่นเต้นแล้วนะ ค่ะ จุดชมวิววันนี้คือสุดกว่าใช่ไหม ว้าว อันนี้เราอยู่บนรถกอล์ฟกันนะคะ เราเสียค่าเข้ามานะคะ ก็รวมถึงบริการของรถกอล์ฟด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรอีกนะคะ นี่ไง นี่ก็จะเป็นกลุ่มแกรง ก็เท่ากับว่าที่นี่มีจุดชมวิว2ที่ใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้ก็จะมีที่ขายของด้วยนะคะ ก็จะมีเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
เอาขยะ
มา ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะคะ แต่ดูฝนก่อน จุดชมวิวของเรานะคะ วันนี้ พื้นที่โล่งมากเลย อ๋อ น้ำตกคอนพะเพ็ง
จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะใน
อันนี้คือ
หรือว่าจุด
โอเคจุดชมวิวที่สวยที่สุด
ของน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ
อ๋อ อ่าฮะที่ตรงไหนที่บอกว่าความสูงที่สุดอะอยู่ตรงไหน
ครับ ที่จุดนี้ครับ
นี่เหรอ
ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับช่วง
เนี่ยอ่ะ
ธันวามกราจะสวยมากน้ำจะเป็นสีเขียวมรกตนะครับ
อ่า เออเอออันนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
ครับผม
เพราะอย่างที่บอกแหละช่วงนี้พอหน้าฝนเสร็จปุ๊บอะเขาก็ปล่อยน้ำมา
ครับผม
จากเขื่อนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ฝนที่ตกแทบจะทุกวันด้วยส่วนหนึ่งแล้วตรงไหนเขาบอกว่าเป็นที่ปู่มณีโคตรอ่ะ
เมื่อก่อนจะอยู่จุดนั้นครับผมแต่ว่า
ตรงไหนตรงไหน
เราขึ้นมาแล้วครับมันจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ
นั่นเลยใช่ไหม อยู่ฝั่งไหนคะปู่มณีโคตร
พอดี ไม่ตอนนี้เอาขึ้นมาอยู่
อ่าใช่ใช่แล้วเดิมทีท่านอยู่ตรงไหน
เนาะ ที่วางเห็นเนาะเนาะ มันจะมีเกาะอยู่ข้างๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จะมองไม่เห็นครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ย แล้วเนี่ยเหรอคะฝั่งนู้นน่ะเป็นยังไง
ฝั่งนี้เป็นน้ำตกอันเดียวกันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็น
อ๋อ
หมู่เกาะหมู่ดอนต่างๆนะครับ
อ๋อเออ
มีหมู่บ้านคนอยู่นั้นนะครับ
เออ อ๋อ
ถ้าเดินไปไกลๆก็เป็นน้ำตกหลี่ผีอยู่ข้างในครับผม
อ๋อหลี่ผีก็จะอยู่ ฝั่งนู้นเนาะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้เขามีหลี่ให้เขามีหลี่ให้จับปลาอยู่ไหม
ไม่มีน้ำขึ้นแห้งแล้ว <laughs> น้ำขึ้นแห้งแล้วบ่มี
อ๋อ อ๋อเขาก็ไม่ให้มีหลี่แล้วก็เห็นว่าทางการลาวเขาก็ เพิ่งระงับไม่ให้ ใช้หลี่ในการจับปลาใช่ไหมเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่า ให้เหตุผลว่า เป็นการช่วยอนุรักษ์พันธุ์ปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีแต่หว่านแหใส่เบ็ดเอา
อ๋อก็คือให้หว่านแหใส่เบ็ดปกติโอ้แล้วบริเวณเนี้ยปลาเยอะไหม
พอได้กินอยู่
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือจับยังไงอะจับตกเบ็ดกับหว่านแหเอา
เลย
อ๋อค่ะ เราเจอคนกำลังหาปลาอยู่นะคะ เห็นไหม นี่ไง ว้าว โห ธรรมชาติมาก ต้องเดินแบบระวังมากอ่ะ สวัสดี ว้า นี่แหละที่อยากเจอ โอ้ยเด็กๆกำลังเล่นน้ำนะจ๊ะ ไม่ลึกหรอ นี่นะคะเด็กๆเด็กๆสามารถเล่นน้ำได้ ว่ายน้ำเก่งป่ะ ว่ายน้ำเก่งไหม โอ้ อันนี้นะคะ อันนี้น้ำก็จะมาตามซอก ตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นแก่งหินเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอะค่ะก็จะกั้นน้ำที่มาจากฝั่งนั้นน่ะนะคะ อันนี้ก็คือการเดินมาจากเนี่ยค่ะมันจะมีบันไดทางลงอะค่ะที่เป็นทางลงจากจุดชมวิวข้างบนน่ะนะคะ คือแบบว่าพลังน้ำแบบมหาศาลมาก แล้วแบบน้ำกระเด็นใส่ขาคือน้ำเย็นมาก ดูเด็กเล่นน้ำ ไม่กลัวเลยจ้า คือตอนนี้ค่ะ การลงมาบริเวณที่แบบ ใกล้ที่สุดเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะเพราะว่าเด็กๆอะค่ะเด็กน้อยอะค่ะก็ยังสามารถดำผุดดำว่ายเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้ได้นะคะช่วงนี้น้ำมันหลากน้ำมันเชี่ยวกราดมาก เขื่อนไซยบุรีอะค่ะปล่อยน้ำมาเยอะ ทำให้น้ำมันมีความเชี่ยวกราดแล้วก็น้ำอะเย็นมาก แล้วก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงตรงแดดนี่แบบกลางหัวเลยค่ะ ดูสิดูสิ เดี๋ยวการจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นอ่ะ เป็นจุดที่ค่อนข้างที่แบบเป็นไฮไลท์เลยอะค่ะ แต่การอะไม่มีโดรนถ่าย แล้วก็จะมีชาวบ้านนะคะเขามาหาปลา เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็ มีแห เอาแหเขามาเป็น prop ในการยืนถ่ายรูปนะคะ อุ้ย สุดยอด สุดยอดแล้ว สบายดี อยู่บ้านแถวนี้เหรอ เงียบ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะอายกล้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะไปไหว้ปู่มณีโคตรแล้วจ้ะ ไปขอโชคขอลาภปู่ก่อนกลับแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวไปเจอที่หอพิพิธภัณฑ์เลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น ใบสีที่คนลาวเขาจะออกเสียงว่าอะไรนะบักเบงอ่ะฮะ
ขันบักเบง
ขันบักเบง ก็ชุดหนึ่งอะค่ะ10,000 กีบก็จะมีชุดใบสีนี้นะคะแล้วก็จะมี ธูปอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่มณีโคตรกันนะคะ ไหน
ต้นไม้มณีโคตรที่เพิ่นเอามาจากน้ำมาบูชา ที่ ครูบาไว้ ที่ไว้หัวสะพาน
แล้วนานหรือยังตอนที่ทางการลาวอะค่ะ ก็
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้วเหรออ๋อ
โดย 20 กว่าปีเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำ
อ๋อ ก็คือเขาบอก คุณพี่อะค่ะ เขาขายของอยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็เป็นชาวบ้านคนในพื้นที่ ก็บอกว่าต้นปู่มณีโคตรอะค่ะ ก็ท่านได้ล้มท่านได้โค่นลงกลางแม่น้ำตรงช่วงที่คอนพะเพ็ง
คอนพะเพ็ง
แล้วทีเนี้ยประมาณกี่ปีละ
20 ปี
20 ปีพอดีเลยเหรอ
ค่ะ
ประมาณ 20 ปีนะคะ ก็จะมากราบไหว้บูชาอะไรอะคะ
บูชาเอาบุญนำ
เอาบุญ
ทำบุญ
ทำบุญ ทำบุญแล้วเขาจะขอเรื่องสุขภาพ ขอโชคขอลาภขออะไร
แม่น ขอโชคขอลาภแม่นแน่
อือฮะเคยได้ไหมปู่เคยให้ไหม
โดย โดย
ได้เหรอ
ได้
บ่อยไหม
ได้
แล้ววันนี้จริงๆแล้วหนูควรขออะไร
ขออันนั้นต่อ
ต่ออะไรนะ
ขอเลข
ขอเลข
หนูก็ยังซื้อนำเพิ่น
เหรอ
ตลอดเทื่อละพันกีบ
เที่ยวเท่าไหร่
เที่ยว
หวยลาว
ไว้แล้วเที่ยวละพันกีบจ้ะ
อ๋อ เที่ยวละพัน ปู่ให้เป็นเที่ยวเที่ยว ปู่ให้เป็นงวดงวด ปู่ไม่ให้รวยทีเดียวใช่ไหม
ใช่ กันขอเพิ่น ก็ถูกเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ก็ให้ถูกเรื่อยๆเนาะ เป็นลูกเป็นหลานท่าน ท่านก็คงต้องช่วยเหลือเนาะ งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวพาเราไปกราบไหว้ปู่กันตรงนู้นเนาะ ไป
แล้วมันก็ยังมีคำซึ่งเขา
เออ
ไปซื้อค่าละ
เลขที่หนูให้ไปอ่ะ เนี่ยน่ะ เลขที่หนูให้ไป20,000 กีบไปแทงนะ
โดย
เลขที่หนูให้ไปเลขอะไรไม่รู้ เนี่ย เอาไปแทง
โดย
นะ
เออหนูสิแทงเลขนะ
ได้
เรียนหนูฝันแล้วว่า
ฝันว่าอะไรบอกหนูหน่อย
เพิ่นให้เสือค่ะ
ให้เสือ
โดย
ให้เสือ
หนู โดย
อ๋อ
เลขเสือ โชคขอลาภเด้อ ค่ะ มาบูชานำเพิ่น มาแต่ฝั่ง ขอตัวใดก็ให้บอกเพิ่นแน่ พ่อเฒ่ามณีโคตรเด้อ มาบูชงบูชานำเพิ่น
นำหนูไปเลย ระวังลื่นนะ โอ้
ได้อยู่
สมบูรณ์มาก เราอยู่ได้แค่ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาแนวกั้นเนาะ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเหรอ อ่ะ หนูขอตรงนี้นะ หนูขอตรงนี้นะ อุ้ย อันนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้มณีโคตรนะคะ
ที่เหง้ามัน
อะไรนะคะ อันนี้คือราก
คือราก
อันนี้คือราก อันนี้คือยอด อันนี้เขาตัดเป็นสองท่อนเหรอคะ
ก็เอาจัก
อ๋อ ก็คือเอาจักรนั่นนะคะ เป็นสองท่อน จริงๆ คือท่านนะมีความยาวหลายเมตรมากเลยนะคะ วันนี้การก็มาขอบารมีปู่นะคะ มาขอโชคขอลาภแหละ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภแล้วก็จะทำบุญถวายปู่เนาะ งั้นก็การก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะ ที่แนะนำแล้วก็ให้มีโอกาสได้รู้จักปู่แล้วก็ประวัติความเป็นมาของปู่มณีโคตรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เดินทางมาที่น้ำตกคอนพะเพ็งนะคะ ยังไงก็มากราบไหว้มาสักการะบูชาปู่มณีโคตรนะคะ ซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้ชาวลาวทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งเรื่องสุขภาพ การเงิน การงานนะคะ ก็ตรงเนี้ยถือว่าเป็นที่พึ่งของชาวลาวได้ด้วยนะคะ ยังไงก็มาที่นี่ให้ได้นะคะ